หน่วยที่ 23 รูปทรง รูปร่าง ผิวสัมผัส เรื่องที่ 5 เรียบขรุขระ หยาบเนียน นุ่มแข็ง เด็กๆขีดกากบาททับภาพสัญลักษณ์พื้นผิว สิ่งของที่อยู่ใต้ภาพ ที่นำมาวางเรียงกันเป็นภาพสระเอ แล้วเขียนสระเอ ลงในคำให้สมบูรณ์ และอ่านออกเสียงคำ ภาพแรกค่ะ เด็กๆสังเกตภาพเป็นผิวแบบใดคะ นุ่ม แข็ง ขรุขระ เรียบ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพเป็นลักษณะผิวแบบใดคะ ถูกต้องค่ะ ผิวขรุขระนั่นเองค่ะ ภาพที่2 เด็กๆมองภาพค่ะ เป็นภาพพื้นผิวลักษณะใดคะ นุ่ม แข็ง ขรุขระ เรียบ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพพื้นผิวลักษณะใดคะ ถูกต้องค่ะ นุ่มนั่นเอง ต่อไปค่ะ เด็กๆมาเติมสระเอลงในคำให้สมบูรณ์ และอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ คำแรกค่ะ ทอ เอ เท ปอ ลอ เอ เปล กอ เอ เก รอ เอ เร เก เร เก เร ชอ เอ เฉ ทอ อะ ทะ ลอ เอ เล ทะ เล ทะ เล วอ เอ เว ลอ อา ลา เวลา เวลา